สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 เดือนมกราคมปี 68 นะครับในค่ำคืนนี้ก็จะอัปเดตนะครับเรื่องของคะแนนปืนภาคประชาชนนะเรียกว่าล่าสุดเลยนะครับซึ่งข้อมูลนะครับที่กำลังจะพูดเนี่ยมาจากพี่รัฐนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่รัฐเป็นอย่างสูงที่อนุเคราะห์นะครับในการเดินสำรวจให้นะแต่ละร้านแต่ละร้านแล้วก็เอามาทำเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับทราบกันนะครับข้อมูลนี้อัปเดตเมื่อวันที่ 16 เดือนมกรานะครับที่ผ่านมาย้อนไป 3 วันที่แล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะอยู่ตรงนี้นะครับข้อมูล เริ่มต้นนะครับเป็น ปืนภาคประชาชนนะผมจะหลีกเลี่ยงคำว่าราคาแล้วก็หน่วยที่ใช้เนี่ยจะไม่ใช้หน่วยว่าบาทนะครับอย่างเช่น 3,000 5,000 บาทอย่างเงี้ยอาจจะเลี่ยงนะครับจะไม่ใช้นะจะใช้คำว่า K นะครับ K เนี่ยเป็นคำอุปสรรคนะครับของวิทยาศาสตร์ก็คือแทนด้วยจำนวนศูนย์ทั้งหมด3ตัวหรือว่าหลักพันนะครับเช่น 3K นะ3แล้วก็0 3ตัวก็คือ 3,000 5K คือ 5,000 นะครับ 10K ก็คือ 10,000 นะจะใช้โค้ดประมาณนี้นะครับเริ่มต้น เริ่มจากขนาดแรกสุดนะครับเล็กสุดของเราเลยก็คือ.22 ตระกูล CZ ลูกเลื่อนนะครับ Bolt Action ขึ้นจากเดิม 3-5K 3-5K นะครับพวกลูกเลื่อนนะครับของ CZ ก็ จะคล้ายๆนะครับแบบนี้อันนี้คือปืนจากฟิลิปปินส์นะครับจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัย ปลดแม็ก ดึงนะครับลูกเลื่อน ค้างดูนะครับว่าปืนปลอดภัย ทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืน จริงๆผมก็ตรวจสอบแล้วนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตรวจซ้ำอีก แบบนี้นะครับปกติเนี่ยจะอยู่ที่ ข้อมูลนะครับ 36K ถึง 47.5K นะถ้าแอบพูดเร็วๆก็คือ 36,000 ถึง 47,500 นะครับเนี่ยแบบนี้ขึ้นไปอีกนะครับโอ้โหก็ถือว่า แรงนะพอสมควรนะครับ อีกทีนะครับปืนแบบนี้นะลูกเลื่อนแบบนี้นะครับก็จะบวกขึ้นไปนะครับ3ถึง 5K 3ถึง 5K นะ 3,000 ถึง 5,000 บาท ก็ประมาณนึงนะครับในช่วง 3 วันที่ผ่านมานะ ต่อมา แบบที่2นะครับเป็นปืน.22 เช่นกัน แต่ก็จะเป็นตัวทรงนะครับ AR นะ Assault Rifle นะครับอย่างเช่น MP15 22 นะณปัจจุบันนะครับเวลานี้อยู่ที่โดยประมาณนะ 49K 49K นะทรง AR ก็ คล้ายๆนะครับแบบนี้ นะ Assault Rifle นะครับอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ตรวจสอบนะปืนปลอดภัย แบบนี้นะครับอยู่ที่ตีกลมๆเนี่ย 50K นะ49 บวกลบ นะบวกลบนะครับต่อไป แบบที่ 3 นะครับ ที่มีข้อมูลมาก็คือ ขนาดจุด38นะจุด38 Special นะครับผม เหมือนจะไม่ได้หยิบมานะก็ขออนุญาตนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ ปืนปลอดภัยนะ ปืนลูกโม่นะครับจุด38แบบนี้ขึ้นจากเดิมปกตินะครับขึ้นไปอีกเนี่ยอยู่ที่ 7K หรือว่า 7,000 ถึง 15K นะดังนั้นก็อยู่ที่ 7,000 ถึง 15,000 บวกขึ้นไปจากปกติ นะครับ ข้อมูลนะครับเพิ่มเติมจากสมาชิกท่านหนึ่งท่านก็บอกว่า ไปเดินดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าจุด38เนี่ยหาแทบไม่เจอ หาแทบไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น357ส่วนใหญ่นะ จะเป็นปืน357นะครับเนื่องจากว่าเรื่องของการนำเข้าต่างๆนะอาจจะยังไม่ได้อนุญาตนะครับเข้ามานะประมาณนั้นนะครับ 7,000 ถึง 15,000 นี่คือ ลูกโม่จุด38นะครับต่อไปนะครับขนาด357ขยับไม่เยอะ นะท่านก็บอกนะครับขยับไม่เยอะขึ้นไปนะครับจากปกติเนี่ยอยู่ที่ 5K ถึง 7K นะครับ 5,000 ถึง 7,000 นะโดยที่ค่าตัวนะครับของปืน357 Magnum จากที่พี่รัฐเนี่ยได้สำรวจมานะครับจะอยู่ที่ 100K ต้นๆหรือว่าแสนต้นๆนะแล้วก็บวกขึ้นไปนะครับจากปกตินิดหนึ่ง นะก็คือ 5 ถึง 7K 5,000 ถึง 7,000 นะครับประมาณนี้นี่คือ357 Magnum ต่อไปนะครับขนาด 9 มิลลิเมตร ขยับเกือบเท่าตัวนะท่านแจ้งไว้นะครับขยับเกือบเท่าตัวและหายากมากโดยเฉพาะตระกูลกล็อก ตระกูลกล็อกก็ นี่คือยอดนิยมนะครับก๊อก19ตรวจเช็คนะครับ ปืนปลอดภัยนะก๊อก19หายากแล้วนะครับขยับขึ้นเกือบเท่าตัวแสดงว่าเดิมนะครับเดิมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 80K บวกลบนิดหน่อยตอนนี้ก็คูณ2เข้าไปเนี่ยก็ประมาณสัก 150,000 ถึง 160,000 นะหรือ 150 ถึง 160K นะครับปืนกล็อก ก็น่ากลัวทีเดียวนะเรื่องของ คะแนนที่มันบวกขึ้นไปนะครับส่วนยี่ห้ออื่นๆนะเช่นนะครับตระกูลCZ นะครับหรือจะเป็น9 มม.ยี่ห้ออื่นเนี่ยจะอยู่ที่ แสนต้นๆนะครับหรือว่า 100K ต้นๆนะแบบนี้นะครับ ต่อไป ตระกูลลูกซองขยับไม่เยอะนะ ปั๊มนะครับจะบวกขึ้นไปเนี่ยจากปกตินะครับอยู่ที่ 3K ถึง 5K ก็คือ 3,000 ถึง 5,000 นะ จะมีตัวกึ่งอัตโนมัติที่ขยับเยอะหน่อยนะครับ อย่างเช่น เดย่า MK12 ตัวเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 60K ว้าว <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับ เดย่า MK12 นะครับปืนปลอดภัยนะปลดแม็ก ค้างลูกเลื่อนนะครับปืนปลอดภัย แบบนี้อยู่ที่ 60K หรือ 60,000 นี่คือตัว อาจจะบอกได้ว่าถูกที่สุดแล้วในเวลานี้นะ ขึ้นไปเยอะเหมือนกัน นะเยอะเหมือนกันนะครับมันเคยมีนะครับอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวคะแนนเนี่ยมันเหวี่ยงนะปรับขึ้นปรับลงนะครับต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 40K นะเคยมีนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับอยู่ที่ 60K นะปืนแบบนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัว ปั๊ม นะผมเพิ่งจะลงไปนะครับล่าสุดในตระกูลของ ปืนจากฝั่งตุรกีนะครับคานอาร์มนะอันนี้ถูกสุดแล้วนะครับอยู่ที่ 18K นะแล้วก็จะเป็นตัว เวอร์นิคาลอน นะครับอันนั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก 30 กลางๆอยู่ประมาณนั้นนะครับ ปืนจากตุรกีก็ถือว่าคุณภาพดีนะอันนี้เป็นยี่ห้อ ฮัสซันนะครับที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับก่อนที่จะปีใหม่นะไปยิงนะครับเมื่อสิ้นปีก็ถือว่าโอเคเลย คุณภาพดีนะครับใช้ได้นะถ้าไม่เกี่ยงเรื่องของยี่ห้อนะครับเน้นที่เรื่องของการใช้งานก็ถือว่าเป็นปืนที่คุณภาพดี นะส่วนตัวเจ้าตัวนี้ นะครับเดี่ยวหักรามใบคาน นี่นะเท่าที่ทราบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก40 กลางๆ40 กลางๆนะไอ้เจ้าตัวปืนใบคานเนี่ยผมรู้จักครั้งแรกสุดนะครับตอนที่ สนใจเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยนะไม่น่าเชื่อนะครับอยู่ที่ 95นะไม่ใช่95สิต้องบอกว่า 9,500 บาทนะ 9.5K นะครับแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นไปโอ้โห เรื่อยนะครับเรื่อยตามสถานการณ์นะครับแต่ละช่วงนะ ก็อัปเดตให้ฟังกันนะครับตัวปืนที่ นะเป็นปัจจุบันเลยนะครับล่าสุดนี้นะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่รัตนะอีกตัวหนึ่งนะครับเขาแถมท้ายไว้นะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวที่ผมไปดูคือ.45 Rock Island Armory นะครับ ตัวสวัสดิการนะครับจะอยู่ที่ 41.9K นะนี่คือสวัสดิการนะครับเป็นตัว.45 ที่คะแนนน่าจะ drop หรือว่าต่ำสุดนะครับในขนาด.45 ACP นะ 41.9 นะครับหรือ 41,900 บาท นะ ก็อัปเดตให้ฟังกันนะครับสั้นๆนะประมาณนี้นะครับ อีกนิดนึงก่อนจะจบคลิปนะครับพี่รัฐก็กระซิบมานะกรณีที่เพื่อนสมาชิกเนี่ยต้องการย้ายที่อยู่จากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งผมจะจำลองนะครับสมมติว่าผมเนี่ยอยากจะย้ายที่อยู่เดิมเนี่ยอยู่ที่กอไก่ ท้องที่นี้กอไก่นะครับอยากย้ายไปอยู่ขอไข่ นะเสร็จปุ๊บเนี่ยผมรอ 6 เดือนนะครับเพื่อที่จะมีสิทธิ์ในเรื่องของการขออนุญาตในพื้นที่ขอไข่นะพื้นที่ขอไข่นี้จะต้องให้ผมเนี่ยย้ายทะเบียนปืนนะครับจากกอไก่ทั้งหมดเนี่ยไปยังขอไข่ไม่ว่าผมเนี่ยจะมีปืนอยู่สักกี่กระบอกนะจะมีปืนสั้นปืนยาวนะครับอยู่ในท้องที่เดิมกอไก่เนี่ยอยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่จะต้องย้ายไปยังที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยให้จบให้เสร็จสิ้นก่อนจึงจะมีสิทธิ์ในการขออนุญาตปืนกระบอกใหม่ในพื้นที่ใหม่นะอันนี้พี่รัฐก็ฝากกระซิบมานะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทุกท้องที่ไหมนะก็ลองสอบถามดูก่อนนะครับในเรื่องของการย้ายทะเบียนบ้านแล้วก็รอ6 เดือนนะครับโอเคฝากเอาไว้ประมาณนี้นะให้กำลังใจกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านในการขออนุญาตนะครับจะมีปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ